ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่าเหรียญฟรีของ Lazada ในตัวนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยตัวนี้ มันใช้ยังไงนะคะ เพราะส่วนใหญ่คนทุกคนก็จะรู้แค่วิธีการเก็บเหรียญเนาะก็เก็บเหรียญก็แค่แตะบริเวณนี้ แต่ว่าไม่รู้วิธีการที่จะใช้เหรียญตัวนี้นะคะ ว่ามันต้องใช้ยังไง ซึ่งน้ำจะบอกง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยที่ทุกคนเก็บเหรียญในทุกๆวันจากต้นไม้นี่นะคะ วันละหนึ่งเหรียญ ทุกคนก็จะสะสมเป็น เงินก็ได้อะหนึ่งเหรียญต่อหนึ่งบาทแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วทีนี้มันจะมีสินค้าอยู่ข้างล่างเนาะ มันจะมีสินค้าอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้สมมุติก่อน สมมุติว่าเราจะซื้อรองเท้า อ่ะ ทีนี้นะคะ มันจะมีตัวเหรียญที่เราเก็บมาเมื่อสักครู่เนี่ย เนี่ยแหละค่ะ ใช้ได้อยู่หนึ่งเหรียญ สามารถลดราคาสินค้ารองเท้าตัวนี้ได้หนึ่งบาทนะคะท่านผู้ชม คือเราไม่ต้องไปทำอะไรเลย เราแค่กดสั่งซื้อนะคะ แค่ดูบริเวณนี้ก็พอแล้วว่ามันลด ลดให้เรากี่บาทนะคะ แค่ดูบริเวณนี้ก็พอแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็กดซื้อสั่งซื้อตามปกติของเราเลยค่ะทุกคน ทางแอปเขาก็จะหักค่าใช้จ่ายให้เองนะคะ อ่า สมมุติ ตอนนี้หกสิบสี่นะคะ หกสิบหก เขาลดให้อยู่ อยู่หนึ่งเหรียญนะคะ ทุกคนจำไว้นะ ลดอยู่หนึ่งเหรียญ เก้าสิบสอง สตางค์อ่ะ ลองกดซื้อไปสิ นี่นะคะ มันก็จะมาโชว์ในหน้ารายละเอียดการสั่งซื้อนะคะ หกสิบสี่ บาทของเรา ลดไปจาก หกสิบสี่ ก็จะเป็น หกสิบสาม นะคะ แล้วก็มีค่าจัดส่ง สามสิบหก บาทอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน ง่ายๆนะคะ ใช้ง่ายๆ สะสมมาเยอะๆ แล้วก็ได้ลดเยอะๆค่ะ ลดได้เยอะ ถ้าเรามีเหรียญข้างบนเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้น้ำต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ